สวัสดีครับสอัสดีวันจันร์ทเข้าวันนักขาวล้ววันนี้วันว่างนะครับแล้ไปดูมวยมวยระหว่างเพื่อนกับ กับพี่ชายเพื่อนผมก็คือบอลอศนยัยโชคกับพี่เต้นอนัา,าสัยนะครับสนุกมากเป็นมวยที่สนุกมากจริงอีกคนหนึ่งมวยถอยเหมือนพาม่าเลยอีกคนหนึ่งเหมือนปะก่อยอย่างพี่เต้น,นะครับเดินบุกเดินสู้ร่างกายบทวีเข้าไปนะครับสนุกมากสนุกแล้วก็สุดท้ายไม่ว่าจะมีเรื่องเรื่องอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายผมก็กลับมาอยู่ที่ที่บ้านเหมือนเดิมมวยจบสุดท้ายคุณต้องกลับบ้านผมก็เหมือนกันก็กลับบ้านเหมือนกันนะครับกลับมาดูควายกินหญ้าแม่ควายก็ท้องแก่และประมาณต้นปีน่าจะคลอดนะครับ แลรับเนียผมก็ท้องไม่แก่ครับแต่ว่าประมาณกลางปีหน้าก็น่าจะคลอดนะครับก็มีสมาชิกใหม่เกิดขึ้นสวัสดีทุกท่านนะครับในวันจันทร์ค่อนข้างที่เป็นวันทํางานวันรุ่งขึ้นผมเชื่อว่าทุกคนจะจะต้องไปทํางานในวันอังคารนั่นแหละครับก็ไม่มีอะไรมีกระแสดราม่ามามันมันป็นคลิปแค่สั้นๆมากเลยนะครับแต่ผมอยากจะมาชี้แจงสักนิดนึงผมอยากจะบอกว่า สำหรับผมกับพี่แมททิวนะคำพูดแบบนี้มันคือเป็นคำพูดที่เราพูดกันอยู่ตลอดเวลานะพี่แมทกับผมเนี่ยคุยคุยกันนะนะมันจริงๆมันมันมากกว่านี้ด้วยคือพี่แมทกับผมเนี่ยมันมันมันเรื่องเล็กเลยพี่เต้กับผมก็คือเรื่องเล็กคุยกันภาษาภาษาจริงๆนะภาษาถิ่นภาษาบ้านเลย เดี๋ยวไปเอาจับจุดนี้ไปเป็นดาม่านะครับผมขอร้องเลยเพราะว่าพี่แมทกับผมเนี่ยโอ้โหจริงๆแล้วคุยกันคุยกันเรื่องภาษาอย่างเงี้ยมันคือธรรมชาติแล้วจริงๆผมเองนะผมต้องรู้สึกว่ามันเกินหน้าที่ผมเพื่นนะเพราะจริงๆมันเป็นหน้าที่ของทีมโค้ชโค้ชของแต่ละทีมนะครับซึ่งผมเองก็ทําเกินหน้าที่ต้องขออภัยทีมโค้ชทุกทุกคนนะครับในทีมทีมวายนะครับ แต่ผมก็มีแค่แค่อย่างเดียวคือความปรารถนาดีสำหรับสำหรับทั้งทีมแล้วก็พี่ชายผมพี่เต้น,นะครับแค่นั้นเองไม่มีอะไรเลยนั่นแหละครับก็แค่นั้นเองไม่มีอะไรสุดท้ายผมก็กลับมาผมไม่ได้มีอะไรสุดท้ายผมก็อยู่ข้อควายผมก็เป็นคนเลี้ยงควายคนหนึ่งแค่นั้นเองก็ นั่นแหละครับอย่าไปคิดเป็นดราม่าเลยนะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆมันเป็นแค่ช่วงอารมณ์นั้นค่อนข้างเวลาสั้นมากเลยอยากให้ทุกคนเข้าใจนะครับพี่แมตตั้งใจแล้วก็ทําเพื่อทีมผมเองหวังดีกับทีมทีมพี่แมทครับไม่มีไม่ม,ไม,มีไม่มีความไม่มีอะไรที่คิดไม่ดีเลยนะไม่มีความคิดไม่ดีเลย ที่แมทกับผมน่าจะรู้กันอยู่ไม่มีอะไรแล้วก็กับพี่เต้พี่เต้กับผมรู้ผมหายใจเข้าเ็ารู้ผมหายใจออกพี่ก็รู้ว่าผมหวังดีกับพี่ตลอดทุกทุกลมหายใจนั่นแหละครับไม่มีอะไรเลยก็วันนี้ยินดีนะครับยินดีกับพี่เต้น,นะครับที่ชนะนะครับแล้วก็เป็นกําลังใจให้กับบอลน,นะครับบอลเพื่อนผมเอง จริงบอลต่อยวันนี้ต่อยได้มันมากต่อยสเต็ปขาดีเข้าออกดีฟุตเบิร์ดดีชอบมากเลยมวยคู่นี้นะผมบอกได้เลยว่ามันเป็นมวยที่สนุกอีกมันถ้าผมเป็นคนเล่นไก่นะผมบอกว่าบอลเป็นเหมือนไก่พมา่าชิงฉากชิงฉากแต่ชิงฉากแต่แต่พี่เต้เป็นประกอยที่ร่างกายแข็งแรงบึกบินเดินลบสู้ไม่ถอยมันสนุก พม่าปะกวยสู้กันมันๆอยู่แล้วสาหรับผมนะก็วันนี้มันเป็นกําไรสําหรับคนดูเป็นกําไรสําหรับกองเชียร์ก็ได้ได้มาดูนะครับดูใกล้ๆแล้วก็รู้สึกว่าชื่นชมทั้งสองคนเลยครับทั้งบอลด,ด้วยแล้วก็ทัมพิเต้ด้วยทีมไว้แล้วก็ทีมแบกนะครับชื่นชมทั้งโค้ชทั้งสองทีมอย่าให้มีดราม่าเลยเพราะว่ามันเรื่องเล็กเรื่อง เรื่องอันนี้อย่าไปเอาเป็นดราม่าเลยแต่จริงๆทุกคนตั้งใจนะครับเป็นกําลังใจให้ทีมแบ็กแลทีมไว้ในไฟท์ต่อๆไปนะครับอย่าให้เรื่องแค่นี้มันเป็นมาเรื่องให้สะดุดโอ้เรื่องเล็กแค่นั้นแหละครับก็ไฟท์ Fight ต่อไปโดยยังคงเชียร์ต่อๆไปนะครับเพราะว่าทุกคนเป็นพี่น้องกันจริงๆพี่น้องอ่ะมาชกกันในรูปแบบของกติกาไม่เป็นการแข่งขันกีฬานะครับ อยู่ในพื้นฐานของกติกาและกีฬามันเป็นกีฬาไม่ใช่การโหฆ่าเอาเป็นเอาตายนะครับเชื่อว่ามันมันมันสนุกสนานและมีการเซฟตี้ไม่ได้บาดเจ็บขนาดนั้นพอถึงเวลาแล้วเมื่อเจ็บแล้วขนาดนั้นเนี่ยเขาคงไม่ปล่อยให้ให้นักกีฬาของเราบาดเจ็บจนเกินไปนะครับก็ดูเป็นกีฬา อย่าดูกันห้ามหันจนกินไปใครที่ติดปายนวมก็อย่าโอ้โหใส่อารมณ์ขนาดนั้นอย่าไปคิดกันมันเป็นกีฬาทุกอย่างเป็นกีฬานะครับคิดว่าเป็นกีฬาก็พอมีผลตัดสินก็ก็แค่นั้นพอแล้วละเป็นกําลังใจให้กับทั้งคู่นะครับรักทั้งคู่เลยรักทั้งบอลแล้วก,ก็รักพี่เต้บา,บายยลาติสวัสดะครับไปกับบรรยากาศ ข้อควายสุดท้ายผมอยู่แค่นี้